สกปอ แล้วก็การดูพื้นที่ EEC เนี่ยคือดูทุกตารางเซนติเมตร แต่ว่าในอำนาจบางเรื่องเนี่ยก็เป็นอำนาจที่มีหน่วยราชการหรือว่าหน่วยงานในทั้งระดับกรมกระทรวงหรือว่าทางพื้นที่อบตดูแลอยู่แล้ว ทีนี้เหตุผลว่าทำไมต้องมาขึ้นทะเบียนเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ช่วยบริหารจัดการในบางส่วนได้แล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์ได้ ดังนั้นเนี่ยอย่างกรณีที่ทางดร.จิตรกรบอกว่าถ้าจะเอาโรงงานเดิมมาขึ้นเป็นที่ผลิต อุตสาหกรรมทางการแพทย์ซึ่งอยู่ใน 12 S curve เนี่ยอันนี้ทำได้เลยนะคะแต่ว่าในส่วนของการเปลี่ยนแปลงหรือว่ากระบวนการผลิตหรือยังไงเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนว่าคัดกรองจริงๆว่าอุตสาหกรรมที่จะเอามาทำเนี่ยจะต้องอยู่ในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เราส่งเสริมเพราะว่า EEC คือเครื่องยนต์ใหม่ทางเศรษฐกิจที่เราต้องการแก้ปัญหาที่เกิดจาก Eastern Seaboard ที่เกิด สร้างให้เกิดปัญหาทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทางสังคมดังนั้นเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นการมาตรการที่ค่อยๆปรับตัวแล้วก็ช่วยทำให้พื้นที่เนี่ยมีการปรับตัวไปสู่ เป็นพื้นที่ที่ทำธุรกิจได้โดยที่ไม่กระทบสิ่งแวดล้อมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าประเด็นนี้อาจจะเป็นประเด็นที่หลายๆท่านสนใจนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะขอโอกาสว่าเราจะเอาคนที่ทำเรื่องเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเพราะว่าจะมีสำนักที่ดูเรื่องการขึ้นทะเบียนแล้วก็เงื่อนไขต่างๆรวมถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยเข้ามาเพราะว่าทุกท่านเองเป็นภาคธุรกิจอยู่แล้วอาจจะได้ช่วยกันทำงานแล้วก็ทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ส่งเสริมทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งของ3จังหวัดแล้วก็นำประเทศไทยไปได้ตามเป้าหมายของ EEC ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ ไม่ให้ต่อแล้วนะ